ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านรวิพรซอยเขาน้อยพัทยาค่ะ หลังนี้สวยงามมากเลยนะคะ มีพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซฟาก็แถมให้นะคะ นี่จะเป็นโต๊ะกลางนะคะ โต๊ะกลางอเนกประสงค์จะเป็นตู้แช่เย็นนะคะ มี สอง ช่องค่ะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ เป็น wireless charger ค่ะ ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นแอร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศารุ่นใหม่ค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ฝังฝ้าให้เรียบร้อยค่ะ เวลาเราเดินผ่านนะคะ แอร์ก็จะทำงานจับเป็นเซ็นเซอร์จับอะค่ะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แถมฟรีให้ด้วยเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทานข้าวนะคะ แถมฟรีให้ด้วยเลยค่ะ แล้วก็ประดับด้วยโคมไฟสวยงามมากๆเลยนะคะ ห้องโถงโปร่งโล่งสบายมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเคาน์เตอร์ครัวบริเวณครัวกันต่อนะคะ เชิญค่ะ บริเวณห้องครัวค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แถมฟรีให้เรียบร้อยทำเสร็จเรียบร้อยสวยงามค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น hood ดูดควันค่ะ แถมฟรีให้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ นี้จะเป็นบริเวณห้องนอนชั้นที่สองของบ้าน แล้วก็เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีเตียงนอนให้พร้อมค่ะ ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์สวยงามมากๆเลยนะคะผ้าม่านสองชั้น ยู วี ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น built-in นะคะสำหรับวางทีวีก็ได้นะคะครบเลยค่ะ ในห้องนอนนี้นะคะ จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนใหญ่ก็กว้างมากๆเลยนะคะ แถมฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่เช่นกันนะคะ สามารถบลูทูธได้ด้วยค่ะ มาชมห้องนอนที่สองกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีเตียงนอนให้ครบเรียบร้อยค่ะ หลังนี้มีผ้าม่านทั้งหลังแล้วนะคะ แล้วก็แอร์ทุกห้องนอนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ built-in นะคะตู้เสื้อผ้าครบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะ เชิญค่ะ เข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ แล้วก็มีเตียงมีแอร์ผ้าม่านเช่นกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าง่ายๆหลังนี้พร้อมอยู่ได้เลยค่ะนะคะ เจ้าของบ้านก็ทำให้ใหม่ค่ะ เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ตรงตัวกระจกนี้นะคะ หนาถึง ห้า มิลกันเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการซื้อบ้านในพัทยานะคะ โซนไหนพิกัดไหนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามและนัดชมเราได้ทุกวันเลยค่ะ บริษัทบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีทุกธนาคารดูแลกันจะจบวันโอนกรรมสิทธิ์เลยนะคะ และที่สำคัญหลังนี้มีผ่อนตรงกับเจ้าของด้วยค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า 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 เจ็ด แปด ปุ๋ยค่ะ และ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ แปด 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 สี่ คุณเต้ยค่ะ บริษัทบุรพาอีเทิร์น พร็อพเพอร์ตี้ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ